ปาดหน้าปอกผิวปกตินะครับ สะพานเกลียวสวยนะครับ คอม้าถอดได้นะครับ ตัวนี้เป็นแยมรุ่นหนักนะครับ ตัวนี้ผ่านคอม้าสวิงได้แปดร้อยนะครับ นะครับจะปอกปล่อยเดินปอกผิวครับ จะเดินปกติเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มัน มันเงียบทุกเกียร์นะครับ สนสนใจโทรมาเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับ